ขาอ่อนไง ก็เลยบอกเขาว่าแนะนำวิธีว่าฮึ่งอยู่อ่ะก้องแขนนี่เนาะแล้วก้อยๆเลื่อนมันก็ก้อยๆเลื่อนเนี่ย เสร็จพออันนี้ปุ๊บเขาคือในสภาพนั้นอ่ะถูกป่ะเขาเดาบ่ถูกไง ว่าเขาจะโดดหรือว่าเขาจะกลับตัวถูกป่ะแต่เพราะว่ามัน50-50อ่ะตรงนั้นอ่ะ
เขายอมเดินมาหาแล้วแต่แสดงว่าเขารับการแต่ว่าตอนแรกเขาอยู่กันไล่พวกน้องแล้วเขา
เออ ใช่ใช่คือเขาจะเดินมาหาเขาแต่ทีนี้อ่ะขาเขาอ่ะมันอ่อนแรงไงอ่อนแรงแล้วเขาแบบสามารถเข้าหาเขาได้พอเขามุบเข้าหาปุ๊บเขาขู่จะโดดเนี่ยเนี่ยคือณจุดนั้นมันก็50-50ไงพี่คือเดาใจเขามาได้
ว่าจะเอาอย่างไร
เดาใจเขามาได้ว่าเขา แล้วพยายามจะเอาน้ำฮือเขาก็บอกว่าใช่เพราะว่าคือเขาจะฮือหมูที่ขึ้นไปตอยเนี่ยเขาบอกว่าหมูนั้นคือถอยหลังไปเลยเขาจะฮืออู้กับเขาคนเดียวคือยอมอู้คนเดียวไง เขาบอกว่าเอ้ยไม่อย่างเงี้ย ก็เลย แบบว่าเสียใจ
อ๋อตะกี้ดาบพูดอยู่ข้างบนแล้วนะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ
ค่ะก็คือพยายามกล่อมให้เขาลงมาพยายามกล่อมแต่ก็คือ50-50เขาก็จะลงมาแล้วแต่ว่ามันขาไม่มีแรงอ่ะ
ถามเขาประโยคสุดท้ายไหมว่าเขาทำไมเขาจะโดดตรงนี้เพราะอะไรครับ
ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเอ้าเขาก็ทำเหมือนคนปกติเขาขึ้นมาบอกว่าเอ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ที่ดูวิวนะ มัน บอกว่านี่มันไม่ใช่ธรรมดามันไม่ได้ปกติธรรมดาใช่ไหมคะคือขึ้นมาอย่างเงี้ยบอกว่าเขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครอะไรเงี้ยเขาขึ้นมาอย่างนี้บอกว่าโอ้ยไม่ได้อย่างนี้มันอันตรายเราก็บอกเขา
อ๋อเขาบอกเขาขึ้นมาดูวิว
เขาบอกเขาขึ้นมาเขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเขาบอกอย่างนี้
อ๋อขึ้นมาเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ
ขึ้นมาเฉยๆไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครอย่างเงี้ย
แล้ว
เราก็
ได้คุยกับว่าเขาจะบอกอะไรสั่งอะไรไหม ที่คุยกัน
ไม่ค่ะไม่เลยขนาดเราบอกว่าโอเคนะถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยเราจะติดต่อสถานทูตให้อะไรให้เขาบอกว่าคุณจะมาติดต่อให้ผมทำไมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอ้าวก็ฉันเป็นเพื่อนเธอไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติดต่อให้อะไรเขาก็ไม่ฟังแต่ว่าคือเขาก็ฟังนะไม่ใช่ว่าไม่ฟังเลยแต่ก็คือไอตอนที่เขาจะหันกลับเนี่ย มัน50-50ไงเพราะเราดูแล้วว่า เขาจะหันหรือว่าเขาจะโดด เราไม่รู้คือเราเดาใจเขาไม่ได้ถูกไหม แต่ว่าเราก็พยายามดึงความสนใจพยายามคุยกับเขาให้มากที่สุดอะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเราเลยอะไรเราเลยวัน
2 วันนี้
ก่อนหน้านั้นเขาไปเชียงรายมาเห็นว่านะคะ รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเขาไปเชียงรายมาค่ะ
เป็นชาวอะไรครับผม
ชาวออสเตรเลีย ค่ะ
แล้วเขา